สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรครับหรืออยากสอบถามปัญหาต่างๆนะครับหรืออยากพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถเข้ามาที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถาม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของข้าวมันไก่ใบเตยกันเลยนะครับก็ อันดับแรกนะครับก็คือต้องมีน้ำใบเตยนะครับผมก็ใช้ ใบเตยสดนะครับนำไปคั้นน้ำนะครับ สีเนี่ยแล้วแต่ความชอบแล้วก็กลิ่นหอมความเข้มข้นนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับใครชอบที่มันสีเขียวเข้มๆเยอะแล้วก็กลิ่นหอมใบเตยมากๆก็คือใช้ใบเตยเยอะหน่อยนะครับแต่เนี้ยผมใช้ใบเตยต้นเล็กๆนะครับประมาณ 8-10 ใบนะครับนำมาปั่นกับน้ำประมาณ150 มิลลิลิตรนะครับจากนั้นเนี่ยผมนำมาแช่ข้าวหอมนะครับประมาณ10 นาทีนะครับแล้วก็เทน้ำกลับมาใส่อันนี้ไว้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าไม่อยากจะแช่นานเพราะเดี๋ยวข้าวมันจะอืดเกินไปนะครับ คือแช่ให้ข้าวมันติดสีนิดหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรา นำข้าวตัวนี้เนี่ยไปใส่หุงด้วยนะครับมันก็จะได้สีสันที่สวยงามนะครับถามว่า ไม่แช่ข้าวได้ไหมได้นะครับแต่ว่าสีเนี่ยมันจะไม่ติดกับ ตัวเม็ดข้าวเท่าที่ควรนะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับถัดมานะครับก็จะเป็น ไก่นะครับวันนี้ผมใช้สะโพกกับน่องเลยนะครับแล้วก็เครื่องนะครับก็จะมีขิงนะครับ แล้วก็ กระเทียมไทยทุบนะครับแล้วก็รากผักชีเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ต้มไก่กันก่อนนะครับวันนี้ก็คือต้องบอกว่าง่ายๆนะครับเหมาะสำหรับการกินที่บ้านแต่ว่าก็สามารถนำไปประยุกต์ขายได้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับก็มาตั้งน้ำนะครับผมใช้น้ำประมาณ 1.5 ลิตรนะครับแล้วก็ ใส่ไก่ลงไปเลยครับอันนี้คือจะต้มง่ายๆนะครับเราจะเน้นรสชาติไปที่ตัวข้าวแล้วก็ ตัวน้ำจิ้มนะครับตัวไก่เราก็จะแค่ มีรสชาติที่มัน เค็มๆนิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ ประมาณ1ช้อนชานะครับตามด้วยผงปรุงรสนะครับ ประมาณ1ช้อนชาเหมือนกันนะครับแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็พริกไทยนะครับเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะต้มให้ไก่มันสุกนะครับเดี๋ยวน้ำมันเขาก็จะออกมานิดหน่อยเราก็จะช้อนนะครับ ไปผสมกับข้าวนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดนะครับให้เราช้อนฟองออกนะครับ ต้องบอกว่าสูตรนี้นะครับจะทำง่ายๆนะครับ คือต้องบอกว่าช่วงนี้ คือไม่ค่อยอยากออกไปตลาดนะครับคือแบบมี อะไรก็คือแบบใช้ของที่มีในตู้เย็นนะครับทำนะ แบบ ไม่ได้ออกไปหามันไก่นะครับก็คือเดี๋ยวเราอาจจะใช้น้ำมันนะครับในการช่วยได้นะครับ เราก็ต้มไก่นะครับไปประมาณ20นาทีนะครับรอให้ไก่มันสุกนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมทำข้าวกันนะครับ ก็ระหว่างที่เรารอต้มไก่นะครับเดี๋ยวเราจะมา ผัดข้าวรอนะครับวันนี้ต้องบอกว่าผมอาจจะใช้ น้ำมันพืชไปเลยนะครับสำหรับ ใครที่มี มันไก่นะครับใช้มันไก่มาเจียวได้นะครับ นี่ใส่น้ำมันลงไปประมาณ5ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่พวกขิงนะครับรากผักชีแล้วก็กระเทียมลงไปนะครับ ระหว่างนี้เราก็จะต้มไก่รอด้วยนะครับ ก็ผัดให้ทุกอย่างนะครับมีกลิ่นหอมนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ พอทุกอย่างนะครับเริ่มแบบว่ามีกลิ่นหอมนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ข้าวนะครับที่แช่น้ำใบเตยไว้นะครับลงไป แล้วก็ ผัดให้เข้ากันนะครับ เหมือนผัดให้น้ำมันมันเคลือบนะครับตัวข้าวนะครับ อันนี้ผมจะ ปิดไฟไปเลยนะครับ ถ้าเราดูแล้วมันไม่เงานะครับเราเติมน้ำมันลงไปได้นะครับ แต่ว่าอย่าเติมเยอะมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอย่าลืมว่า เดี๋ยวเราจะมีน้ำมันลอยหน้าที่เราต้มไก่นะครับอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แค่ ผัดให้มันเข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับผมเทลงหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเลยนะครับ จากนั้นนะครับพอเรานำ ข้าวใส่หม้อนะครับเราก็คลุกเคล้าอีกทีนะครับเผื่อมัน แบบว่า ยังไม่เข้ากันดีนะครับ จากนั้นให้ใส่น้ำใบเตยที่เหลือลงไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำซุปไก่นะครับที่เราต้มไว้นะครับ สูตรนี้นะครับผมจะใส่น้ำแค่ ท่วมข้าวแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ ข้าวที่ได้มันก็จะได้เป็น เม็ดสวยงามนะครับแล้วก็ น่ากินนะครับ นะ เราก็ ผสมให้มันเข้ากันนิดนึง คือต้องบอกว่ากลิ่นเนี่ยหอมมากๆนะครับ ประมาณนี้ครับถ้าใครอยากได้รสชาติที่มัน เข้มข้นมากๆนะครับเติมเกลือหรือว่าเติมผงปรุงรสไปได้นะครับแต่ว่านี้เนี่ย รสชาติมันจะเป็นรสชาติที่แบบว่า เค็มอ่อนๆนะครับ นะ เพราะว่าน้ำซุปเมื่อกี้เราก็มีรสชาตินิดหน่อยนะครับนะจากนั้นเดี๋ยวก็นำไปหุงได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันตอนที่ข้าวสุกนะครับ ระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมทำน้ำจิ้มกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเตรียมในส่วนของน้ำจิ้มนะครับซึ่งบอกว่า ง่ายอีกแล้วเหมือนกันนะครับผมจะเริ่มจากใส่พริกขี้หนูนะครับพริกแดงจินดานะครับ ขิงพริกชี้ฟ้านะครับแล้วก็กระเทียมนะครับลงไป วันนี้ผมจะใช้การปั่นนะครับ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใครสะดวกปั่นเล็กๆหรือสับเล็กๆกว่านี้ก็ได้นะครับ ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะครับน้ำส้มสายชูนะครับแล้วก็ น้ำต้มสุกนะครับอันนี้ก็คือ แบบว่าใส่จำนวนเท่ากันนะครับแล้วก็น้ำต้มสุกเนี่ยก็คือ ต้มให้มันแบบต้มแล้วก็รอให้มันอุ่นๆนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ตามด้วย เต้าเจี้ยวนะครับ จากนั้นผมก็จะปั่นเลยนะครับ พอ ปั่นจนละเอียดนะครับก็จะได้แบบนี้สูตรนี้จะ ค่อนข้างแบบว่าเผ็ดแล้วก็ เข้มข้นนิดนึงนะครับนะ <coughs> จากนั้นนะครับผมก็จะ เติมสีสันนะครับ ด้วยซีอิ๊วดำนะครับ เล็กน้อยนะครับเป็นซีอิ๊วดำหวานนะครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ ให้สีมันแบบว่า เห็นไหม สีมันจะแบบว่าคล้ำๆขึ้นนะครับดูเป็น น้ำจิ้มไก่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับรสชาติก็จะมีความ ครบรสนะครับ เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนะครับ พอเราชิมรสชาตินะครับจนได้ ตามที่ชอบนะครับผมจะเพิ่มความสะใจด้วยกระเทียมสับแล้วก็พริกสับอีกนะครับ ใครไม่ชอบเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่นะครับรสชาติสามารถ เติมได้นะครับเป็นเติมพริก เป็นเติมความเค็มหรือว่าความเปรี้ยวด้วยมะนาวเพิ่มอีกได้นะครับ มา จิ้มนะครับง่ายๆนะเสร็จละ เราก็ พักไว้ก่อนนะครับ นะ เดี๋ยวเราไป เตรียมเอาข้าวกับไก่ลงจานกันนะครับ ก็อันนี้ครับหลังจากข้าวสุกนะครับนี่ นะ ข้าวนะครับแบบว่า เป็นเม็ดสวยมากนะกลิ่นเนี่ยคือแบบ หอมมากๆเลยนะครับ นะ แล้วก็สีคือแบบมันน่ากินมากๆอ่ะ เนี่ย เห็นไหม เม็ดมันเงานะครับสวยแบบ น่ากินมากๆเลยเห็นไหม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้าวมันไก่ใบเตยนะครับต้องบอกว่าหอมนะครับแล้วก็ ข้าวเนี่ยเป็นเม็ดสวยน่ากินสีสันเนี่ยคือแบบ ส่วนตัวแล้วครับชอบสีสันประมาณนี้มากๆนะครับก็คือ ทำให้เราดูแบบ ไม่เบื่อกับข้าวมันไก่สีสันเดิมๆนะครับนะ ที่สำคัญเนี่ยให้ดูเม็ดข้าวก่อนเลย คือแบบว่าเป็นเม็ดสวยน่ากินมากนะครับมันเงาเลยนะ ไม่รอช้านะครับเรามาชิมกันดีกว่าไก่เนี่ยก็คืออย่างที่บอกคือต้มนะครับแล้วก็ แช่ทิ้งไว้นะครับแล้วก็เวลากินก็แค่เอามาสับแค่นั้นเองนะ คือแบบ ง่ายมากนะครับ นะแล้วก็ นี่ จิ้มของเรา นะครับ โบ๊ะเข้าไป ก็ ชิมนะครับ อร่อยมาก คือไก่นะครับจะมีรสชาติความเค็มๆนิดๆนะครับ แล้วก็นุ่มมากๆตัวข้าวเนี่ย จะมีความ เหนียวนุ่มพอดีนะครับไม่แข็งจนเกินไปนะครับเป็นเม็ดสวยนะครับส่วนตัวแล้วชอบแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันนิ่มๆกว่านี้ก็เติมน้ำเพิ่มไปอีกนิดหน่อยได้นะครับ น้ำจิ้มนะครับจะมีความ หวานนะครับมีความเปรี้ยวนะครับมีความเค็มนิดๆนะครับนะ มีความเผ็ดแล้วก็มีกลิ่นหอมต่างๆมากมายนะครับ อร่อยมากกินรวมกันแล้วแบบเข้ากันสุดๆส่วนตัวน้ำไก่ที่เหลือนะครับเราก็มาทำน้ำซุปนะครับ ใส่ผักชีลงไปนะครับความ เข้มข้นนะครับปรับเอาตามความชอบนะครับนะยังไงก็ลองไปทำดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ